อีกหนึ่งสิ่งที่โด่งดังในย่านประตูน้ำแห่งนี้เลยก็คือเรื่องของกินนั่นเองครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดแบบนี้นะครับกินไปช้อปปิ้งไปนะครับหรือว่าจะนั่งกินแบบเป็นร้านๆนะฮะก็มีให้เห็นเยอะแยะทั่วไปเลยนะครับแต่ว่ามันก็ดูเหมือนจะธรรมดาไปถ้ารายการไทยทึ่งของเราจะกินทั้งทีนะครับ ต้องร้านแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ ผมขอเรียกได้ว่าเป็นร้านข้าวแกงที่เล็กที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งคนแถวนี้เนี่ยเป็นอันรู้กันว่าร้านนี้มีชื่อว่าร้านข้าวแกงคอนโดครับ สวัสดีครับป้าอีท
ครับโชคดีครับ
สวัสดีครับป้าอีทเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงคอนโด
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โหป้าอีทร้านป้าอีทเล็กมากจริงๆอ่ะแล้วอันนี้คือมีทั้งหมดกี่ชั้นฮะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดชั้นสิบสองค่ะสิบสอง
สิบเอ็ดชั้น อ๋อรวมนี่ด้วยก็สิบสองชั้นรวมดาดฟ้าด้วยนะป้านะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คือพื้นที่ร้านของป้าอีทนะครับเล็กจริงๆครับคุณผู้ชมหากผมกะจากสายตาคร่าวๆนะครับคือ ขนาดเท่าฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นเดียวเองอ่ะผมอยากจะรู้เป็นตัวเลขจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาวัดกันดีกว่านะครับว่าร้านของป้าอีทเนี่ยมีความกว้างความยาวเท่าไหร่กัน หน้าร้านป้าอีทเนี่ยกว้างหกสิบสามเซนและลึกอีกสามสิบเจ็ดเซนครับคุณผู้ชมครับโหถือว่าเป็นขนาดที่เล็กมากจริงๆเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านเล็กๆนะครับแต่ว่าเรื่องของเมนูข้าวแกงเนี่ยไม่แตกต่างอะไรจากร้านทั่วไปเลยนะครับขายยังไงครับป้า
หมูกับราดห้าสิบค่ะ
ห้าสิบใช่ไหมสองอย่าง
ค่ะ แล้วแบบถ้าราดอย่างนี้สี่สิบค่ะ
เมนูเป็นผัดผักราดข้าวทั่วไปสองอย่างนะครับก็สี่สิบแต่ถ้าเกิดใส่เนื้อหมูอย่างนี้เข้าไปด้วยก็เป็นห้าสิบ
ราดสองราด สี่สิบค่ะ จ้ะ
นี่นะครับมาแล้วเมนูข้าวราดแกงคอนโดของผมนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเมนูทั่วไปนะในร้านข้าวแกงปกติเลยนะครับแต่ว่าบรรยากาศการกินนี่สิคุณผู้ชมคือมันไม่มีที่นั่งอ่ะเราก็ต้องไปหาที่ยืนกินนะฮะแถวนี้แหละที่ไม่เกะกะการเดินไปเดินมาของผู้คนนะฮะ
อาหารแกรสชาติโอเคนะ แล้วก็ปริมาณถือว่าเป็นกันเอง สามสิบห้าสิบก็กินได้แล้ว ในมื้อหนึ่งก็ถือว่าโอเคอ่ะ
อา เคยเจอข้าวแกงที่เล็กแบบนี้ไหมครับ?
ไม่มีอ่ะ มีที่นี่ที่เดียว
พื้นที่เลี่ยงมากครับ แต่ก็อร่อย แต่ก็ขายดีครับพี่เขา
มาประจำค่ะ ถ้าเกิดมาซื้อของมาพี่อยู่จังหวัด
ครับ
ต่างจังหวัดใช่ไหมคะเวลามาซื้อของเราก็แวะซื้ออร่อยค่ะ เหมือนเราทำเองเลยเหมือนเราทำกินเองที่บ้านเลยอะค่ะ มาประตูน้ำนะคะ มากินร้านข้าวแกงร้านป้านี่ค่ะอย่างนี้เลย
เป็นไงคะ
อืม
พอทานได้ไหมคะ
อร่อยเลยแหละป้าไม่ได้พอทานได้
ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ
ป้าอีทครับแล้วอย่างงี้ป้าอีทแบบมีเหตุผลไหมว่าทำไมต้องมีเมนูทั้งหมด สิบเอ็ด ชั้นด้วยกัน
มัน
เพราะว่าพื้นที่ผมก็ยังดูว่ามันยังวางไปได้อีกเนี่ยป้ามันมันแบบได้อีกไหมหรือว่า
มันจะโค่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวคอนโดคว่ำใช่ค่ะใช่
อ๋อมันมันจะลงมาเหรอแสดงว่าป้าก็รู้อยู่แล้วสิว่ามันสูงสุดได้แค่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ ใช
ชั้น่ใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะแบบวันมันก็ตั้งแค่นี้แหละค่ะ
ป้าอย่างนี้เวลาลูกค้าอย่างเงี้ยครับเขามาซื้อกับข้าวเขามาสั่งข้าวร้านป้าเขายืนกินกันตรงไหนฮะ
บางทีเขาก็นั่งด้านนู้นนะคะ บางทีก็ยืนทานบ้าง บางทีก็ซื้อแล้วก็ใส่ถ้วยเดิน <laughs> เดิน <laughs> ใช่ค่ะ
เดินกินไปช้อปปิ้งต่ออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหรอป้า อ่ะวันเวลาเปิดปิดเปิดปิดกี่โมงวันไหนบ้างครับป้า
ก็เปิดประมาณสิบโมงอะค่ะ สิบโมง เก้าโมงก็มา เพราะว่าตลาดนัดยังไม่เก็บ
ครับผม
พอจัดไปขายไปอย่างเงี้ยค่ะ สิบโมงอะค่ะ เพราะว่าลูกค้า
สิบโมงก็ขายเปิดทุกวันไหมครับป้า
ใช่ค่ะ เว้นวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวนี้วันอาทิตย์หยุดแล้ว
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าอีทมากนะฮะที่
ค่ะ
มีข้าวราดแกงอร่อยๆให้ผมได้ทานระหว่างถ่ายทำรายการนะครับขอบคุณมากนะครับป้า
ครับผม